ดูเจ้าเล่ห์ สู้ สู้ ดูเจ้าเล่ห์ สู้อีก สู้อีก เอา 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 เจ้าเล่ห์ เถียงอยู่เถียงกินเนาะ เอาเนี่ย ฮะ เฮ้ย สู้ สู้ ไม่รู้เป็นไรมานี่ สู้อย่างเดียวเลย เป็นไร เป็นไรมา ดูหน้า ดูสีหน้า เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ ใครทำอะไรให้ เดี๋ยว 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 ดูดิ ดูดิ เอา สู้อย่างเดียว เจ้าเล่ห์มาก ใครทำอะไรให้อารมณ์เสียนี่ ฮะ ดูนี่ ฮะ ดูนี่ อารมณ์เสีย เอา เดี๋ยวจับตัดขนเลย เอาไหม ตัดขนไหม ดูกล้องดิ ไม่ต้องมองหน้า ดูกล้องหน่อย นี่ จอมเจ้าเล่ห์ มีสู้อีก จับมือหน่อย เอ้ย เก่งนี่เนาะ เป็นไง หืม ดูดิ ดูนี่ มีสู้อีก สู้อีก สู้อีก ใครทำอะไรอารมณ์เสีย ใครทำอะไรให้อารมณ์เสีย ฮะ ใครทำอะไรให้อารมณ์เสียนี่ หืม หืม ดู ดู ยกไม้ยกมือ แบบอารมณ์เสียมาแต่ไหน มานี่ คุยกันก่อน อารมณ์เสียมาแต่ไหน นี่ ดู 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 วิ่งใส่เอง อารมณ์เสียมาแต่ไหนครับ ฮะ คุณอารมณ์เสียมาแต่ไหน คุณจะมาโวยวายกับฉันนี่ ฮะ คุณอารมณ์เสียมาแต่ไหน ดูดิ ฮะ คุณอารมณ์เสียมาแต่ไหน บอกทีดิ แฮ่เจ้าเล่ห์จริงแง โวยวายหิวแล้วนี่ ดูดู มองเห็นอะไรนี่ ดูตามัน ตัวมัน ดูตา อันนี้ชื่อเจ้าบุญทิ้ง เพราะว่าโดนทิ้งไว้ <laughs> นี่ มานี่ นอนลง มานี่ ดูดู แน่แน่ ไฟจะดูด มา มา มานี่มา เร็วๆ มา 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 มานี่มา หาอะไรเล่น ยักเขี้ยวใหญ่เลย มานี่ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ เลยไปโกรธเกาตรงนู้น เอา เอา เป็นเพศเมีย เด็กหญิงบุญทิ้ง โดนทิ้งไว้ นี่ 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 มานี่ เร็ว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับเจ้าบุญทิ้งด้วยนะครับ สวัสดีครับ คนรักเหมียวเหมียว